สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้จะเป็น ยี่สิบเจ็ด ประโยคภาษาอังกฤษค่ะ เตรียมตัวดีตอบคำถามผ่านตม.ได้ง่ายๆนะคะ Passport please. Passport please. ขอดูพาสปอร์ตค่ะ อันนี้ตม.ถามเรานะ Passport please. Here it is. Here it is. นี่ค่ะ ประโยคนี้เอาไว้ยื่นให้ของให้คนนะคะ Here it is. นี่ยื่นพาสปอร์ตให้เจ้าหน้าที่ Here it is. What is your purpose of your visit? What is your purpose of your visit? จุดประสงค์ของการมาที่นี่คืออะไร What is your purpose of your visit? วิธีการตอบนะคะก็คือต้องตอบตามความจริงนะคะ เช่นมาเที่ยวเนาะ I'm here for tourism. I'm here for tourism. ฉันมาที่นี่เพื่อท่องเที่ยว I'm here for tourism. ถ้ามาเยี่ยมใครก็บอกว่า visit family, visit cousin ก็ว่าไปค่ะ I'm here for tourism. How long will you be staying? How long will you be staying? คุณจะมาพักนานเท่าไหร่ How long will you be staying? I'll be here for two weeks. I'll be here for two weeks. ผมมาที่นี่สองอาทิตย์ครับ I'll be here for two weeks. Where will you be staying? Where will you be staying? คุณจะพักที่ไหน Where will you be staying? เวลาไปท่องเที่ยวเราต้องมีที่พักก่อนนะคะ At the Hillview Hotel. At the Hillview Hotel. พักที่โรงแรม Hillview. At the Hillview Hotel. Do you have a return ticket? Do you have a return ticket? คุณมีตั๋วขากลับไหม Do you have a return ticket? Yes, here it is. Yes, here it is. มี นี่ครับ Here it is ก็คือยื่นให้นะคะ Have you visited this country before? Have you visited this country before? คุณเคยมาประเทศนี้มาก่อนไหม Have you visited this country before?
No, this is my first time. No, this is my first time. ไม่เลย นี่คือครั้งแรก ประโยคนี้ใช้ตอบถ้าเราไปประเทศนั้นครั้งแรกนะคะ Are you traveling alone? Are you traveling alone? เดินทางมาคนเดียวเหรอ Are you traveling alone? No, I'm with family. No, I'm with family. ไม่ ฉันมากับครอบครัว ถ้ามากับเพื่อนก็บอก with friend นะคะ with my friend. What's your occupation? What's your occupation? คุณทำอาชีพอะไร What's your occupation? I'm a teacher. I'm a teacher. ฉันเป็นครู I'm a teacher. Do you have any relatives here? Do you have any relatives here? คุณมีญาติที่นี่ไหม Do you have any relatives here? Yes, my cousin lives here. Yes, my cousin lives here. ใช่ ฉันมีญาติอาศัยอยู่ที่นี่ ถ้าไม่มีตอบ No, I don't. No, I don't. ไม่มีค่ะ No, I don't. Are you bringing any goods to declare? Are you bringing any goods to declare? คุณนำของต้องสำแดงมาด้วยไหม Are you bringing any goods to declare? ของต้องสำแดงก็คือ บางประเทศเขาห้ามนำบางสิ่งเข้าประเทศเขานะคะ ถ้านำเข้าจะต้องสำแดงก็คือต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบนะคะ แต่ทางที่ดีไม่ควรนำเข้าประเทศนั้นๆนะคะ เวลาเดินทางไปประเทศไหนศึกษาข้อมูลประเทศแต่ละประเทศให้ดีๆค่ะ ของ declare จะต่างกันนะคะ เช่น ออสเตรเลียห้ามนำเนื้อหมู เนื้อวัวนะคะ ไม่ว่าจะแปรรูปหรือต่างๆ ของสดของแห้งก็ห้ามห้ามนำเข้าค่ะ แล้วก็พวกพืชเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ก็ห้ามนำเข้านะคะ ประเทศเขาเป็นเกาะเนาะ อ่ะ ถ้าไม่มีก็ตอบว่า No, I have nothing to declare. No, I have nothing to declare. ฉันไม่มีอะไรต้องสำแดง แต่ก็ให้แน่ใจด้วยนะว่าเราไม่ได้เอาของที่เขาห้ามนำเข้าเข้าประเทศเขา No, I have nothing to declare.
Can I see your visa, please? Can I see your visa, please? ขอดูวีซ่าด้วยค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่ถามเรานะ Can I see your visa, please? Sure, it's in my passport. Sure, it's in my passport. ได้เลย นี่มันอยู่ในพาสปอร์ตของฉันน่ะ Sure, it's in my passport. บางประเทศเขาก็จะปริ้นนะคะ ก็คือจะปริ้นเอกสารปริ้นข้อความลงในพาสปอร์ตเราเลยนะคะ บางประเทศก็จะส่งอีเมลให้เราก็ต้องปริ้นพกติดตัวไปด้วยค่ะ How much cash are you carrying? How much cash are you carrying? พกเงินสดมาเท่าไหร่ How much cash are you carrying? บางประเทศเขาจำกัดจำนวนเงินสดที่พกเข้าประเทศนะคะ ประเทศไทยก็เหมือนกันห้ามพกเงินสดเกินเท่านั้นเท่านี้นะคะ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดี ไม่งั้นจะโดนยึดหรือโดนปรับนะคะ เหมือนของต้องสำแดงก็เหมือนกัน โดนใจดีก็โดนเอาทิ้ง โชคไม่ดีก็โดนปรับเงินค่ะ แพงอยู่นะ How much cash are you carrying? I have one thousand dollars in cash. I have one thousand dollars in cash. ฉันมีเงินสดอยู่ หนึ่งพัน เหรียญ I have one thousand dollars in cash. Have you been vaccinated? Have you been vaccinated? ฉีดยามาหรือยัง ก็น่าจะเป็นโควิดนะคะ ฉีดยาโควิดเนี่ย วัคซีนโควิดนะคะ ถ้าฉีดแล้ว Yes, I have my vaccination card here. Yes, I have my vaccination card here. ฉีด นี่บัตรฉันหรือเอกสารที่ฉันฉีดยามาแล้วค่ะ Yes, I have my vaccination card here. โอเคค่ะ เดินทางต่างประเทศนะคะ ต้องศึกษาข้อมูลแต่ละประเทศให้ดีนะคะ ว่าเขาจำกัดการนำของอะไรเข้าบ้าง พกเงินสดได้เท่าไหร่บ้างนะคะ ต้องมีใบฉีดวัคซีนไหมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สนับสนุนกันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ทั้งในช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยก็คือเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye.